ฉันสามารถขอพรหนึ่งอย่างเหรอ เอาเป็นยังแล้วกัน เพราะฉันยังไม่รู้ว่าจะขอพระอะไร ขอบคุณนะคะแม่ เสียงน้องนี้ ลงไปดูหน่อยดีกว่า ขอบคุณนะค่ะแม่ที่ซื้อให้หนู ทำอะไรกันเหรอ พี่ดูสิแม่ซื้อโทรศัพท์ให้หนูด้วย แล้วมีของพี่ไหม
ไม่มีหรอก แค่ซื้อให้แกอีกเครื่องหนึ่ง ก็แพงพอแล้ว ซื้อให้น้องแกยังดีกว่าอีก
อ๋อค่ะ
ถ้าแกไม่มีอะไรแล้ว จะไปไหนก็ไป
ค่ะแม่
ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่ ฉันมีแค่มะลิเป็นลูกฉันคนเดียว
หนูขอโทษค่ะ หนูรักแม่มากๆเลยนะคะ
แม่ก็รักหนูมากๆเหมือนกัน
ทำไมกันนะ ทำไมแม่ไม่เคยบอกรักฉันบ้างเลย ทั้งๆที่ฉันก็เป็นลูกแม่เหมือนกัน แต่ก็ไม่แปลกหรอก เพราะตั้งแต่ฉันเกิดมาก็ไม่เคยได้ความรักจากแม่เลย นอกจากน้อง ถ้าเป็นไปได้ ฉันขอย้อนเวลากลับมามีครอบครัวใหม่ แต่เป็นครอบครัวที่รักฉันและดีกว่าด้วย
คำขอของคุณเป็นจริงแล้ว
ฮะเดี๋ยวนะ
และขอให้คุณโชคดีกันครอบครัวใหม่
อ้ากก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 ก อ้ากกกกกเอยเดี๋ยวฉันฝันไปเหรอ คงใช่แหละ
เธอไม่ได้ฝัน
ฮะจริงเหรอ
ใช่เธอเป็นคนขอให้ย้อนเวลากลับมามีครอบครัวใหม่ไง
อ๋อใช่จำได้แล้ว
ตอนนี้ได้เวลาที่เธอต้องไปแล้ว
ไปหาครอบครัวใหม่เหรอ
ใช่
โอเคได้เวลาของฉันแล้ว เอนะฟ้าใสเหรอ
เอาไงลูซี่ สุขสันต์วันเกิดนะลูซี่
หาย วันนี้วันเกิดหนูเหรอคะ
ใช่วันที่ ยี่สิบ เดือนมีนาคม เป็นวันเกิดหนูนะ
งั้นแสดงว่าวันที่ฉันย้อนเวลามาเป็นวันที่สามสิบ
หนูเป็นอะไรเปล่า
อ๋อเปล่าค่ะ หนูขอบคุณหน้าฟ้าใสมากๆนะคะ
ไม่เป็นไรหรอก นาก็รักหนูเหมือนเป็นลูกสาวนะแท้ๆนะ
ถ้าจะรักขนาดนั้น ทำไมเอาไม่ไปเลี้ยงเองเลยล่ะ
ได้ ได้ค่ะ พ่อหนูก็ไม่อยากอยู่กับครอบครัวที่ไม่เคยรักหนูสักครั้งหรอกค่ะ
นี่แกจะบอกว่าฉันไม่รักแกหรอ
ใช่ หนูถามแม่จากจริงของแม่นะคะ แม่เคยรักหนูหรือเห็นหนูเป็นลูกไหม
อยากรู้หรอ
คือแม่ไม่เคยรักพี่อยู่แล้ว นอกจากกับหนูไง
ใช่ฉันไม่เคยรักแก ตั้งแต่แกเกิดมาแล้ว
นี่คือคำตอบของแม่ใช่ไหม
ใช่ไง
งั้นลูซี่มาอยู่กับน้าแทน
ได้ค่ะ หน้าฟ้าใส นั้นพี่ก็เก็บของและใส่หัวออกบ้านไป ได้ขอบคุณที่ยอมเลี้ยงมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ
ไม่คิดนะว่าน้องจะเป็นคนแบบนี้นะ
แล้วมันทำไม สมัยก่อนพี่ ก็ไม่ต่างจากลูซี่หรอก
ก็ใช่ แต่ตอนนี้พี่ไม่มีธุระอะไรกับบ้านหลังนี้แล้วล่ะ ไปล่ะ
รู้สึกดีจังที่ไม่ต้องมาอยู่บ้านหลังนี้แล้ว
พร้อมแล้วใช่ไหม
ค่ะ
งั้นไปกัน
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรสัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรมึงยาวกูไหมไอ้สัตว์มึงยาวไหมแล้วเป็นคู่อะไรสัตว์แล้วไม่คุยสัตว์ยี่นี่มันหนีมาด่าคนไปสัตว์เป็นคนไปสัตว์เป็นคนไปเหี้ยสัตว์เอาไปด่าคนไปเหี้ยสัตว์เหี้ยสัตว์เ
จะเลิกทะเลาะกันหรือยัง ใครหรอคะลูซี่ไงจำไม่ได้หรอ ที่ตอนเด็กพวกหนูเลยบอกว่าอยากได้มาเป็นน้องสาวนะ
แม่ยังจำได้อีกหรอครับ
จำได้สิ และตอนนี้ก็มาเป็นน้องสาวจริง ๆ แล้วนะ พี่ดีใจด้วยนะ ที่มาเป็นน้องสาวพี่จริง ๆ แต่มาเพราะอะไรหรอ
หนูตัดขาดกับคนในครอบครัวนั้นแล้วค่ะ
จริงหรอ
จริงคะ
ตัดขาดกับคนในครอบครัวนั้น ก็ดีสันดานยังกับหมาทั้งแม่ทั้งลูก
อัดชิว ใครมันนิทากูอะ
มาต้องไกลมาพักผ่อนเถอะ
ได้ค่ะ พี่สาว แต่พวกพี่ชื่ออะไรกันเหรอคะ
พี่ชื่อแป้ง ส่วนคนหลังชื่อสกาย
โอเคค่ะ
งั้นน้องไปพักผ่อนกัน
ได้ค่ะ
แม่น้องๆก็น่ารักเหมือนเดิมเนอะ
ผมก็ว่างั้นครับ
วันนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่ของฉันสินะ ไปหาพวกพี่พี่ดีกว่า
ว่าไงน้องลูซี่จ้า
สวัสดีค่ะพี่แป้งกับพี่สกาย
แม้ที่พูดกับน้องลูซี่ดีจัง ตามกันที่พูดไม่มีเลย
มาเล่น Roblox กันไหม แม่ไม่อยู่
อืม ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่เชิญเข้าดิดนะ
ที่ตัวมันเองบอกเข้าใจและมันพากูว่าเฮียเอ้ย
แม่เจ้าสิไปถอนแข้วบ่
เป็นไงร้องหมดแล้วเพราะไหม
หืมเอามากค่ะ ก็เฮียล่ะ หูกูจะระเบิดไอสัตว์เออนี่นี่ฉันจะเชิญน้องฉันเข้ามานะ ทำตัวให้มันปกติด้วย
Hang underscore five hundred fifty-five. Add Lucy underscore oh one eight.
โอ้โห สวัสดีเจ้าสุดสวยชื่ออะไรเหรอคะ พี่ชื่อฟ้านะจะมีแฟนยังจะถ้ายังไม่มีพี่จีบนะจ๊ะ
ค่ะ
เขาหมายถึงชื่อฟ้านะจ๊ะ ใช่ไหมไอ้ฟ้า อ๋อ ใช่ใช่ใช่
มาเล่น Evade ไหมน้อง
เล่นไงเหรอค่ะ หนูเพิ่งเล่นเกมนี้ครั้งแรก
มามาเดี๋ยวพี่กับสกายสอนให้
มึงสอนไม่ได้เรื่องหรอก เดี๋ยวพี่สอนเองนะจ๊ะคนสวยของพี่ ไอ้ฟ้าทำตัวปกติ นี่ก็ปกติสำหรับกูแล้ว ตอแหละค่ะ
ลูซี่ไปเล่นวีรอกันไหม
ได้ค่ะ
สนุกมากเลยวันนี้
ใช่ใช่แถมวันนี้ลูซี่เล่นเก่งมากขึ้นด้วย ยังไม่ถึงวันเลย
แฮะแฮะพี่ชมหนูเกินไปแล้ว
ไม่เกินหรอกแค่กาเล็กซี่เอง
เออวันนี้ฉันอยากเชิญน้องคนนี้น้องคนนี้น่ารักมีใจ
แม้คนหนึ่งมีใจด้วยเยอะ
และน้องก็จะเชิญเพื่อนน้องเขามาด้วยดีกว่า
เอาเลยถ้าเป็นคนดีนะ
Jeff underscore Cornea, Mally underscore oh one eight, and Justin underscore five hundred five.
มาแนะนำตัวกันเถอะ เริ่มจากพี่สกายก่อน
เออพี่สกายค่ะ
ไอ้สกาย ไอ้เกย์
ห้าว่า
แนะนำตัวกันค่ะสาว
กูใช่ครับ
แต่มึงเป็นเกย์
เออเออเออและมึงก็หุบปากด้วย สวัสดีครับพี่ชื่อสกาย อายุ ยี่สิบเอ็ด
สวัสดีครับน้องน้องพี่ชื่อวินอายุ ยี่สิบเอ็ด
พี่ชื่อลูซี่อายุสิบแปด
พี่ชื่อฟ้าใสอายุ สิบเก้า พี่ชื่อแป้งอายุ ยี่สิบ
หนูชื่อ
ไม่จำเป็นต้องแนะนำหรอกนะมะลิเพราะฉันรู้จักเธอดี
เอาหน้าพี่ให้น้องมะลิแนะนำตัวหน่อยนะ พี่เจฟกับฟ้าใสยังไม่รู้จักเลย
ก็ได้ถือว่าน้องลูซี่ขอ
หนูชื่อมะลิอายุสิบเจ็ด
ผมชื่อจัสตินครับ อายุสิบแปดเออมะลิไปทำวีรกรรมกับใครมา
กูเปล่าตั้งใจทำ แม่บังคับให้กูทำ อะไรนะ เปล่าไม่มีอะไรไปเล่นเกมกันนะบิ เดี๋ยวมะลิ
คอยว่ามันแปลกๆ จริงคอยเห็นด้วย
เอายังไม่มีใครตื่นเหรอ สวัสดีมะลิ พี่มีเรื่องอยากจะคุยนะ อะไรละ เรื่องเมื่อวานมันหมายความว่าไง เออ ก็ได้ไหนๆไม่มีใครอยู่นอกจากเราสองคนแล้ว คือจริงๆ หนูกับพี่ไม่ได้เป็นพี่น้องกับจริงๆ พวกเราสองคนเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกแม่เก็บมาเลี้ยงทั้งคู่ อึ้งใช่ไหมหนูก็อึ้ง เพราะหนูรู้ความจริงมาสามเดือนแล้วก่อนพี่จะออกจากบ้านนี้ไป หนูอยากจะบอกพี่แต่แม่บังคับไม่ให้บอก และจริงๆ แม่ก็ไม่เคยรักพวกเราสองคนด้วย แล้วที่พี่เห็นคืออะไร นั่นก็แค่ภาพหลอกของแม่ กับโทรศัพท์ที่แม่ซื้อให้จริงๆ แม่ซื้อให้ตัวเอง มีครั้งหนึ่งที่หนูไปขอให้แม่รักพวกหนูสองคน แต่แม่ก็ปฏิเสธ หนูไม่รู้จะทำยังไง และแม่ก็ได้บอกว่า ถ้าจะให้รักฉันจะรักแค่คนเดียว และแม่ก็เลือกหนู และยังบอกอีกว่าแกห้ามไปบอกความจริงกับใครทั้งนั้นแม้แต่พี่แก ถ้าแกไปบอกแล้วก็ฉันจะฆ่าพี่แกไป หรือแกจะตายแทนพี่แกล่ะ หลังจากนั้นหนูก็ต้องยอมทำตามที่แม่บอกทุกอย่างจนถึงทุกวันนี้ หนูขอโทษพี่จริงๆนะคะ หนูขอโทษที่บอกความจริงกับพี่ไม่ได้ ตลอดหลายปีนี้หนูรักพี่มาตลอด แต่พ่อแม่หนูเลยไม่สามารถทำตัวสนิทสนมกันได้ หนูขอโทษจริงๆ ไม่เป็นไรพี่ให้อภัยขอแค่น้องยอมบอกความจริงกับพี่ พี่ก็ไม่ว่าอะไรแล้ว จริงหรอค่ะ จริงสิ
ผู้สาวอยู่ในสายนายไหมนะ
นานมากค่ะ
ขอโทษได้ไหมครับไอบอน
ใครไอ้อ้วนอย่ามา
ไหนก็อยู่แล้ววันนี้มีเพลงตารองให้ฟัง
ได้มา
You going crazy, yeah. Kissing wherever you want me. I go bananas when I'm in that monkey. Lately been feeling, feeling like a junkie. Pum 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 pum, beat it up like a drum. And you know that I'm nasty, you know that I want it. Struck out your zone, but I'm a one it. You screaming my name and say, "Daddy, I'm coming. I'm coming too. I put mine in your stomach, so baby, let's go. I wanna feel your body on top of mine. Right now, we ain't gon' waste no time, baby. Like a heart in the Got your body to your friends the way you ride. Like a rodeo, ride like a rodeo, baby. I wanna feel your body on top of mine. Right now, we ain't gon' waste no time, baby. Like a honey in the wind, got your body to your friends the way you ride. Like a rodeo, like a rodeo, baby.
ร้องเพราะนะเนี่ย ก่อนหน้านี้ยังร้องแบบอื่นอยู่นี้
ยาวเช้า
เอาตื่นแล้วเหรอคะคนสวยของพี่
เพอเจอ
เอเมื่อกี้เหมือนจะได้ยินเสียงหมาง้อยนะ คิดไปเอง
อ๋อเมื่อคืนได้เจอผู้หญิงคนหนึ่งด้วย เชิญได้ปะ
หนึ่งร้อยบาทค่าเชิญคนเข้ากลุ่ม
ไม่มี
เดี๋ยวผมจ่ายให้
แม่มีไอ้หนุ่มจ่ายให้
งั้นเชิญนะ
Sky underscore oh five six. Add kitty underscore eight hundred ninety.
เดี๋ยวที่มันเต็มนะ ปรับให้นั่งเป็นคู่แทนไหม
ก็ดีนะคะ
พี่สกายยอมเชิญหนูแล้วเหรอคะ
ก็เพื่อนพี่อนุญาตนะ
อ้อสวัสดีเออ ทำไมต้องเป็นคู่เหรอคะ
ที่มันเต็มเลยต้องปรับเป็นคู่นะจ๊ะ
งั้นหนูแนะนำตัวนะคะ สวัสดีค่ะ หนูคิตตี้อายุสิบเจ็ด
อายุเท่ามาลิเลย
งั้นแนะนำตัวกัน
ทุกคนสนใจไปเล่นแมปหนึ่งไหมคะ ไหนก็ปรับเป็นคู่แล้ว
ได้ต่อไปกัน
พี่ไม่ไปนะ
ไปเพราะคนอื่นไปเป็นคู่แล้ว หนูจะไปแบบคนเดียวไม่ได้ เพราะฉะนั้นไป
ก็ได้ครับ
เอ๊ะ เหมือนไม่ได้เกิดจุดเดียวกันทุกคนนะ
พี่ก็ว่างั้น แต่ตอนนี้มีแค่พวกเราสองคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ จะไปตามหาคนหรือไม่คะ
ไม่ล่ะ คือพี่มีเรื่องจะบอกน้องนะ
อะไรเหรอคะ
คือพี่ชอบน้องและรักน้องมากๆด้วย มาเป็นแฟนกับพี่ได้ไหมคะ
เออ คือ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 
คือไม่ได้หรอกค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ คือได้ค่ะ เป็นแฟนกันได้ค่ะ
รักน้องที่สุดในโลกเลย
นี้เราอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในใจพี่ไง
อันนั้นนี้เล่นมุกใช่ไหม
ไม่ครับ ผมชอบพี่นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเพลงมาไงก่อน ไอ้น้องใจเย็นๆนะน้อง เรามีอะไรเราคุยกันได้
คนอื่นอยู่ไหนเนี่ย
น่าอยู่ในนี้แหละ แต่จุดอื่น
สวัสดีจ้า
น้องเป็นคนโยนมันมาเหรอ
ใช่ค่ะ ก็พี่เจฟไม่เดินเลยโยนมานะคะ
เจ็บ มีข่าวดีจะบอกว่าคู่กับมลิเป
ไปไหนแล้วนะ
ช่างเถอะเดี๋ยวค่อยไปตามหามันทีหลัง
เมินมันเลยเหรอ
ใช่
มาไงเนี่ย
บินมา
ที่เห็นพี่สกายไหมครับ
พอเห็นแท็บอยู่ตรงพุ่มไม้นะเดินตรงไปในกอเธอร์
ขอบคุณครับ
รู้สึกว่าจัตินจะติดสกายมากเลยนะ
นั้นสิ เจอตัวสักทีหาตัวยากจริงๆ ไปจะมานอนกินบ้านกินเมืองหรอ รู้สึกว่าวันนี้มีแต่คนอยู่เป็นคู่
จริงค่ะ
เฮ้ย รู้แล้วรู้แล้ว รักเหมือนกัน